เมื่อวานนะครับก็ได้ทำการ AFK ในแบบ Arise Crossover จนถึงวันนี้เนาะรวมๆเนี่ยประมาณถึง สิบห้า ชั่วโมงเลย ซึ่งตัวเกมมันมีตัดไปรอบหนึ่งเนาะก็ไม่รู้ว่าได้อะไรมาบ้างนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับได้ตัวละครซีรุจีนะครับหรือก็คือเจ้าเบลุเจ้ามดน้อยแสนน่ารักนะครับจากเกาะเจจู ซึ่ง rate ออกตัวละครนี้นะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะก็เรียกได้ว่าน้อยมากๆ น้อยกว่าอาวุธ skin อีกเนาะก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าสรุป สิบห้า ชั่วโมงเนี่ยพี่ AFK ไปได้อะไรมาบ้าง แต่เมื่อกี้ที่เห็นนะครับจะเป็นการ AFK ที่แบบเออประมาณไม่กี่ชั่วโมงเนาะเพราะว่าเหมือนมันมันตัดรอบอะแล้วก็นับใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับอันแรกที่เพิ่งได้เมื่อกี้เลยก็คือเจ้าซีรู G นะครับหรือก็คือเจ้าเบลูนั่นแหละ ที่เป็นระดับ G เลยระดับ G นี่คือสูงสุดปะเนี่ย รู้แค่ว่ามันมี A S แล้วก็ S อะไรประมาณนี้แต่มี G ด้วยเว้ยเออแปลกดีว่ะ <laughs> ก็คือเจ้าซีรูเนี่ยระดับอ่า rank G นะครับ damage level หนึ่งอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย ก็เรียกได้ว่าเยอะมากๆเลย ส่วนอีกหนึ่งชิ้นนะครับก็เป็น skin เนาะของเจ้า Twin Scarlet Reaper นะครับ อันนี้จะเป็น skin นะฮะก็คือมันไม่ไม่ได้เป็นอาวุธหลักแหละ เราใส่อาวุธไหนก็อาวุธนั้นแหละเนาะแต่อันนี้จะเป็น skin นะครับก็ค่อนข้างเท่นะ เป็นการถือเคียวคู่นะครับอู้จริง ๆ ก็ได้ของดีมาหมดเลยนี่หว่า แล้วก็รู้สึกต่อไปจะเป็นสัตว์ขี่นะครับ สัตว์ขี่เนี่ยได้เจ้าช้างแมมมอสมานะครับ ได้มาถึง สอง ตัวเลย แต่ว่าก็นั่นแหละ AFK ไป สิบห้า ชั่วโมงเนาะ เพราะว่าเล่นจริงๆอ่ะเล่นมาแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองใส่แล้วขี่ให้ดูก่อน แมมมอสแมมมอสอ่า ช้างช้างช้างก้านกล้วย <laughs> นี่คือการทำยุทธหัตถีขี่ช้าง ถ้าขี่ช้างก็ตีได้จะเป็นอะไรที่สนุกมากเลย ก็คือช้างตัวนี้ก็วิ่งค่อนข้างเร็วนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะมีโค้ดอีกหนึ่งโค้ดมาแจกเหมือนกัน ซึ่งโค้ดจะได้เป็นสัตว์ขี่เป็นตัวมังกรนะครับ แล้วก็บินได้ด้วย ดีกว่าช้างแน่นอนนะครับ เอาจริงเนี่ยวันนี้อัปเดตเยอะเนาะมีระบบ rune เข้ามาด้วย ซึ่งพี่เองก็ยังไม่รู้นะว่ามันคืออะไร ระบบ rank ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำการเพิ่ม rank ยังไงเว้ย แล้วก็มีโค้ดมังกรอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับโค้ดนี้ก็โค้ดนี้เลย โค้ด Dragon Bull นะครับ ตัวนี้ก็จะได้เป็นมังกรที่จินวูใช้ในการขับขี่เนาะ <laughs> ขับขี่ซะด้วยนะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีนะ จริง ๆ ได้ตัวนี้คือเราไม่ต้องไปนั่งหาแมมมอสก็ได้ปะในเมื่อพี่แกสามารถบินไปไหนก็ได้แล้วก็ค่อนข้างเร็วด้วย ต้องบอกเลยว่า speed ของเจ้ามังกรนี่เยอะมากเลย เดี๋ยวทำการถอดทุกอันก่อน รู้สึกตัวเกมนี้มันจะมีปัญหาเรื่องการใช้สัตว์ขี่เนาะ แบบมันมีสามอันนะเราต้องไปนั่งกดออกให้หมดก่อนนะครับ นี่ขี่มังกรอย่างเท่ เป็นอะไรที่เท่มากเลย แล้วก็เดินทางค่อนข้างสะดวกเนาะ เอาจริง <laughs> เอาจริงสัตว์ขี่บนบกดูกระโปกไปเลย ในเมื่อมีไอตัวนี้แล้วไปไหนก็ได้ จริง ๆ เรือก็ไม่จำเป็นเพราะว่าในเมื่อเรามีมังกรแล้วมันมันเร็วกว่าเรือ เวลาข้ามเกาะ แล้วมันก็บินบนบกที่เร็วกว่าขี่แมมมอสด้วย สรุปมันมีสัตว์ขี่พวกพวกเรือกับบนบกทำไมวะเนี่ย ดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลเลย อ่ะ เอาเป็นว่าไหนๆก็ดูมาถึงตรงนี้แล้วก็ขอฝากโฆษณาร้าน Bew PaKorn ไว้สักนิดหนึ่งนะครับ Bew PaKorn ช็อปร้านซื้อขายตัวละครสินค้า Roblox ราคาถูก ล่าสุดมี map SpongeBob แล้วนะ มีตัวละคร tier S ราคาถูกให้เลือกซื้อมากมาย และนอกจาก map SpongeBob นะครับก็ยังมี map อื่นอีกด้วย อย่างเช่น map Fisch เองก็มีบริการต่างๆ มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้า หรือจะเป็นการรับฟาร์มเบ็ดต่างๆนะครับเรียกได้ว่ามีบริการแบบครบถ้วนเลยและยังมีบริการรับเติม Robux Robux แท้ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แถมถูกกว่าเติมเองด้วยนะ สินค้าและบริการมีให้เลือกซื้อเยอะขนาดนี้ ถ้าสนใจก็อย่าลืมนึกถึงร้านค้า Bew PaKorn นะครับ อ่าแล้วก็อีกหนึ่งอันนะครับ หลังจาก AFK เนี่ยได้เจ้า ticket มาถึง สามร้อย อันเลย เมื่อวานเนี่ยเรามี หนึ่งร้อย เนาะ แล้วก็ทำการ AFK ประมาณ สิบห้า ชั่วโมงได้มาอีก สองร้อย นะครับ เอาจริงนี่ค่อนข้างดีนะ ดีแบบดีมากๆเลยอะ่ะ แบบไม่ต้องเติมเงินใช่ปะเราก็สามารถเอาพวก auto ต่างๆ มาใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวขอไปเกาะมดก่อน เอ้ย เดี๋ยวนะ จริง ๆ มันมีหลายเกาะมากอะเนี่ย แล้วเราควรไปไหนก่อน แต่ เอ๊ะ มันบอกว่า queen มาแล้ว queen ปรากฏตัว queen น่าหมายถึงราชินีมดปะ <laughs> น่าจะเป็นราชินีมดใช่ปะเพราะว่ามัน เกาะเซจูเนี่ย มันเพิ่งมีอนิเมะตอนล่าสุดเองนะ เบลุ แต่ว่าเราต้องทำการฆ่าราชินีมดก่อน อันนี้คือน่าจะอยู่ในถ้ำป่ะ เพราะว่า อี พี ที่แล้วคลิปที่แล้วเนี่ยที่เราทำอ่ะ เราเห็นคนเข้ามานั่งฟาร์มมดกันอยู่ในถ้ำก็ใช่ด้วย เป็นราชินีมดนะครับ อ่า อ่า แล้วถ้าเราฆ่าเราจะได้สกัดเจ้าราชินีมดปะ Ant Queen น่าจะใช่นะ อู้มี pattern เกมด้วย จริง ๆ จะให้ดีกว่านี้คือ monster ควรตีเราได้เว้ย แบบอ่ะโดนตีแล้วตายแล้วก็เริ่มใหม่ คือตัวเกมมันไม่มีอะไรมากใช่ปะล่ะ อย่างมากก็แค่ยืนตีเฉยๆนะครับ ถ้ามีระบบแบบสู้กันเอยหรือว่าจะเป็นระบบที่เอาศัตรูเนี่ยมันตีเราได้น่าจะโอเคกว่าปะแต่โอ้โห <laughs> ชิบหายแล้ววะพี่คือภาระทุกคน ตอนนี้คือ damage เราน้อยมาก แล้วคือเลือดแม่งโคตรเยอะเลยอะ สองจุดหนึ่งห้า trillion trillion นี่มัน ล้านล้านป่ะ โอ้โห แล้วตัวละครเราแม่งตีหลักพันก็บุญแล้วอะชิบหายแล้วไง เราไปแจมเขาดีกว่า สรุปนะครับในการตี queen เนี่ยเราต้องตีองครักษ์ให้ตายทั้งหมดสี่ตัวก่อนถึงจะกลับมาตี queen ได้เนาะ อ่า ก็โอเค พอ queen ตายเสร็จนี่เหมือนในเมะป่ะ king <laughs> เบลิวเบลูเกิด เอ้ย เชดมี cutscene ว่ะทุกคน เอาเรื่อง เอาเรื่อง Ant King โอ้โห โอ้เลือดเยอะเกิน อันนี้คือเราเป็นภาระเนี่ย ภาระแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แต่ไม่รู้ว่า คนที่จะได้รางวัลมันได้ทุกคนหรือว่าได้แค่คนที่ทำ damage เยอะสุดวะ ถ้าสมมติได้แค่คนทำ damage เยอะสุดอะเราหยุดเว้ย เราหยุดไปเลยแล้วเราไปทำอย่างอื่นไหม มันเลือดเยอะมากอะอ่ะ เอาเป็นว่าลองดูก่อนละกันนะครับ อย่างน้อยมันก็ยังพอขยับเนาะเออในที่สุดนะครับ บอสก็ได้ตายสักที <laughs> โคตรนานอ่ะ แต่ตอนตัดคลิปพี่น่าจะทำการตัดข้ามเนาะ แล้วรู้สึกว่าคนที่สกัดเงาบอสได้มีแต่คนที่ทำ damage สูงสุดด้วยปะ ของพี่มันไม่ขึ้นอ่ะ ก็ก็ตามนั้นอ่ะ เราทำ damage ถึงล้านหรือยังยังไม่รู้เลย <laughs> ตีเบาเกิน แต่ว่าเราก็มีเจ้าซีรูแล้วนะ ซีรูเรานี่ damage เยอะอยู่นะ แต่เลเวลน้อยไปหน่อยเนาะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยเราไปประจนภัยสักนิดนึงดีกว่า ในครั้งก่อนเราได้เคลียร์ในเกาะแรกเสร็จแล้วเนาะ เกาะที่ต่อไปก็ควรไปนี่ป่ะ Grass Village ก็เป็นเมืองของเรื่องนารูโตะร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะดูแล้วมัน <laughs> มันน่าจะใช่นะธีมเดียวกัน นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ ไอทางซ้ายน่าจะเป็น Black Clover ใช่ไหม แล้วก็ เลยไปหน่อยก็จะเป็นวันพีเนาะเกาะบรัม แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นนู่นป่ะ beach เทพมรณะ มาถึงแล้วจ้า Grass Village อ่า เกาะนี้คือมันอยู่เมืองไหนเนี่ยโคโนฮะไหมโคโนฮะเหรอวะ มีอิทาจิด้วยเนี่ย <laughs> เลือดอย่างเยอะ เลือดเยอะมาก มีซากุระด้วยตัวประกอบ เท่าที่เห็นก็คือมีเจ้าอิทาจิ มีซากุระ มีโอโรจิมารุใช่ไหมสามตัว อู้ก็ก็เลือดเยอะแบบเยอะระดับหนึ่งเนาะแต่ก็น่าจะพอไหวนะครับ เดี๋ยวเราไปฟาร์มก่อนไหมฟาร์มตัวละครก่อนแล้วค่อยเข้าไปเนาะ เดี๋ยวลองตีเจ้าซากุระหน่อยละกัน อันนี้คือเลือดไม่ถึงล้านโอเคอยู่ ไม่ถึงล้านนี่โอเค เพราะว่าเบลุอ่ะของเรามันจะเรียกว่าเบลุหรือซีรุดีวะซีรุละกัน ไหนๆก็หลบลิขสิทธิ์แล้วซีรุเรา damage เจ็ดพันห้าร้อยนะครับ ก็ก็พอใช้ได้อยู่นะเลเวลหนึ่งประเด็นคือถ้าเลเวลมัน up มันน่าจะตีแบบเป็นแสนปะ น่าจะถึงนะ ตัวละครมันดูตีแรงอยู่นะทำไปเล่นไป ตบมันตบมันตบมัน อะไรอะ dungeon เกิดที่เมือง Grass Village dungeon เหรอ dungeon เลยเหรอ น่าสนใจเอ้ยเดี๋ยวเราไป dungeon ไหม อยากรู้ว่า dungeon ในเมืองนี้เป็นยังไงเว้ย ทุกคนครับ ผมหาทางเข้า dungeon ไม่เจอ <laughs> หาทางเข้า dungeon ไม่เจออะแต่มาเจอ เอ็น พี ซี เซฟกับขายอาวุธเว้ย อาวุธเกาะแรกมันสูงสุดที่ สี่พันห้าร้อย ใช่แต่เกาะนี้แม่ง ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน โอ้โห เอาเรื่องว่ะ ควรซื้อไหม ยังไม่ควรหรือว่าควรซื้อวะเนี่ย เออ โอโรจิมารุ ประเด็นคือตอนนี้เราหาหาจุดเข้า dungeon ไม่เจอ มันอยู่ตรงไหนวะ หรือว่ามันสุ่มเกิดหรอ ฟาร์มก่อนไหมฟาร์มก่อน โอโรจิมารุ เฮ้ย เอ๊ะ ทำไม ฮะ ทีเดียวตายเลยอะ เดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยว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  อยู่ๆก็ damage แรง อันนี้คือ เออ แปลว่า ซีรุเบรุของเรามัน damage ขึ้นน่ะ ขึ้นเยอะมากเลย ไหนดูซิ ดูซิซีรุ rank G เฮ้ย เลเวลห้าสิบเอ็ด damage สี่แสน เยอะมาก เยอะ เยอะแบบเยอะเวอร์เลยอะเมื่อกี้ยัง เจ็ดพันห้าร้อย อยู่เลย เลเวลหนึ่ง เจ็ดพันห้าร้อย แล้วแม่งก็ขึ้นมา สี่แสน คือสกิดแป๊บเดียวตายอะ โคตรเอาเลย โคตรเอา เอาเรื่องจัดๆเลย สรุปคือจริงๆ ทุกคนไม่ต้องเล่นก็ได้นะ มา AFK ทิ้งไว้ AFK จนกว่าจะได้เจ้าซีรุระดับ G ตัวเนี้ยมาหนึ่งตัวใช่ไหม เราก็ค่อยจะเล่น ค่อยเล่นก็ได้นะ <laughs> แล้วดูอาวุธหลักเราตีเก้าร้อยเว้ย ซีรุแม่งตบทีสี่ห้าแสนอะเราลองมาตบเจ้าซากุระตัวใหญ่สิ ตบป้าย ตบป้าย เอ้ยเลือดเยอะจัดเลย เอ้ย เดี๋ยวนะ ข้างหลังมันเป็นประตูวาร์ปอะไรอะ ทุกคนเห็นเหมือนกันใช่ไหม มันคือประตูวาร์ปเว้ย น่าจะเป็น dungeon หรือเปล่า เดี๋ยวนะ ขอจัดทีมก่อน ทำไมตัวละครอื่นเรามัน damage น้อยจังวะ มันมันดูมันดูเวอร์ป่ะ เราได้ซีรุมาแล้ว damage พี่แกเวอร์เกินไปเลยอะอ่ะ ช่างหัวซากุระไปก่อนละกันนะครับ มาดู dungeon ซิ dungeon เป็น dungeon rank S ก็มีโอกาสได้เจ้า เอ๊ะ นั่นมันเพนนี่ แล้วก็มี rune มีอาวุธด้วยเนาะ ได้เงินด้วย เอออ่ะ เดี๋ยวลองกดเข้าดูแล้วกันนะครับ เอาวะภารกิจคือมีเวลา สิบห้า นาทีในการกำจัดศัตรู สิบ ตัว สิบ ตัวเอง ชิวๆ ชิวๆ โอ้โห โอ้แต่ละตัวเลือด เลือดเยอะนะ เลือดเยอะมากเลย มีห้องนี้ด้วย มีห้องนี้มีตรงกลางใช่ไหม เราเราเริ่มจากไหนดี <laughs> แต่มันจะทันเหรอวะ ทันแหละมั้ง มันแค่สิบตัวนี่สิบตัวก็สิบห้าทีชิวๆ อ่ะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวลองฟาร์มก่อนละกันนะครับ มันพอทำ damage ได้แต่ช้าหน่อยเนาะ โอ้ แค่ตัวเดียวใช้ไปนาทีกว่า เออ แต่ก็ยังได้อยู่ ตอนนี้คือซีรุเรา level up ด้วยหลังจากฆ่าตัวนี้ไปชิวๆเลย ทำดำ <laughs> โอ้ the แบก the แบก น้องมดของเราแม่งโคตรแบกเลย <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวเมื่อกี้ทำ damage แบบเป็นล้านเลย <laughs> มันมันตีที่เป็นล้านแล้วตอนเนี้ย โคตร โอ พี เลยว่ะ พี่ว่ายังไงก็ทันเว้ย รู้สึกว่ายังไงก็ทันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราใช้เวลาฆ่าหนึ่งตัวไม่ถึงสิบวิอ่ะ เนี่ยเดินไปซีรู้ตบตุ๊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 บเอื้อแตกนะครับ แต่เราสกัดเงาไม่ติดทุกตัวเลยวะ หรือว่าแบบมันมีเรื่องของ rank และเลเวลอะไรอย่างงี้ปะเอ้ยแต่ rank เกมนี้มันไป up rank ยังไงวะ เห็นมีคนเป็น rank S แล้วอะอ่าโอเค ได้อยู่ได้อยู่ อีกสี่ตัวอีกสี่ตัว เฮ้ยสกัดเงาติดแล้ว สกัดเงาซากุระติด สี่ตัวสี่ตัว ตัวนี้ก็แป๊บเดียวปึ๊บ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 โอ้โหซีรู้แม่งตึงอ่ะเฮ้ย เฮ้ยซากุระ rank S เลย damage สามหมื่นสี่เอาว่า ก็คือในตัวละครใน dungeon เนี่ยจะเป็น rank S เลยนะครับ โคตรตึง อิทาจิด้วย อิทาจิก็ rank S นะครับ เอาว่ะ อีกแค่สองตัว อีกแค่สองตัว สรุปคือ rank S นี่ดันมันยากนะ ส่วนตัวพี่คิดว่ายากระดับแบบระดับหนึ่งเลย แต่ว่าเราได้ เราได้ซีรุ rank G มาน่ะ มันมันก็เลยรู้สึกว่าเกมมันดูง่ายขึ้นเกินไปเว้ย อ้าว แล้วทำไมฆ่าเสร็จมีอีกเจ็ดตัว เอ้า เอ๊ะ เดี๋ยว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 เอาใหม่ดิ เดี๋ยวนะเมื่อกี้เราฆ่าเสร็จปุ๊บ มันมาห้องใหม่เหรอ น่าจะ น่าจะใช่เจ็ดตัวสุดท้ายปะ ทุกคนคิดว่าเจ็ดตัวสุดท้ายไหม <laughs> พี่ว่าไม่ใช่เว้ย พี่ว่ามันต้องมีห้องต่อไปเรื่อยๆ โอ้โห สรุปนะครับทำการฆ่ามาหลายตัวมาก ก็คือมันต้องทำการแบบสู้วนไปเรื่อยๆอ่ะ สู้วนไปประมาณ เจ็ดแปด ห้องปั๊ง เจ็ดแปด ห้องห้องละประมาณ เก้าถึงสิบ ตัว ถึงจะมาเจอบอสนะครับ เอาว่ะ เพน เพน อย่างชิว ซีรุนี่ยังเกิด ซีรุนี่คือแบบ damage เยอะมาก เมื่อกี้เท่าที่เห็นนะ คือเราสามารถสกัดเป็น gem ได้ทีสี่ห้าพันอ่ะ ก็โอเคนะครับ สรุปคือสกัดเงาไม่ติดด้วย <laughs> แม่งเอ๋ย กว่าจะเดินมาถึง เมื่อกี้เนี่ยเราได้ rank S มาเยอะมากเลยนะครับ ได้มาแบบหลายตัวเลยดิ โอ้โห เกือบสิบ เรียกได้ว่าราคาน่าจะแพงปะไหนลองขายสักตัวดิ ขายเจ้าซากุระไปเลย บัตซัมบัตซัมน้องชื่อบัตซัมนะฮะ <laughs> เฮ้ย ได้สามแสนกว่าเนี่ย เอาเรื่อง ก็คือเราลง dungeon เราได้ rank S rank S ก็ราคาแพงเนาะ ขายได้สามสี่แสน ก็ ก็สุดอยู่นะ ก็สุดอยู่ ตอนนี้สำหรับเกาะนี้เนี่ยเราได้ทุกตัวละครหมดแล้วนะครับ หลังจากที่สกัดมา เหลือแค่เจ้าบอสแค่ตัวเดียวเนาะ บอสนี่น่าจะต้องใช้เวลาป่ะ เพราะว่า dungeon ไม่ได้เกิดตลอดเนาะ อ่ะ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้พอก่อนละกันเนาะ ก็ถือว่าตัวละครเติบโตแบบก้าวกระโดดเลย ก้าวกระโดดแบบที่เราไม่ได้เล่นน่ะ แค่ AFK ไว้แล้วได้ตัวละครซีรุมาตัวเดียว ชีวิตก็เปลี่ยนนะครับ พอได้เจ้าซีรุมาก็ไปลง dungeon เนาะ dungeon ของไอ้เกาะนี้นะครับ เกาะแก๊สวิลเลจ ก็ได้เจ้าอิทาจิได้ตัวละครระดับ S มาหลายตัวเลย เรียกได้ว่าชีวิตแบบเปลี่ยนเลย <laughs> เป็นสายฟรีที่ดวงดีแล้วกัน เป็น map แรกที่ตั้งแต่เล่นมาแล้วดวงดีด้วย แล้วก็ได้เจ้าเคียวริปเปอร์มาค่อนข้างแบบตึงมากๆนะครับ เอ้ย จะบอกตึงไม่ได้ด้วย เรียกว่าสวยแล้วกัน เพราะว่ามันใส่เป็น costume เนาะ ก็ยังขาดแค่ไอตัวใน dungeon แค่ตัวเดียวนะฮะ ทุกรู้สึกว่าทุกเกาะเนี่ยจะมีสามตัวละครแล้วก็ dungeon หนึ่งตัวเนาะ ก็เดี๋ยวรอเก็บเก็บในอนาคตแล้วกัน ส่วนเจ้าไอ <laughs> ไอเกาะมดนี่ก็ยังขาดหลายตัวนะครับ เพราะว่าเราได้แค่ซีรุมาตัวเดียวเอง อ่ะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปทำ map อื่นก่อนเนาะ แต่สำหรับ map นี้ Arise Crossover เนี่ยน่าจะมีต่อไปอีกสักเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าจะว่าไงเดี๋ยวสายฟรีแม่งก็ AFK ได้ คือไม่ต้องเติมก็ได้เว้ย แล้วก็เป็นเพลินแต่ติดอย่างเดียวคือ เรา มันไม่ได้สู้กันอ่ะ มันคือเราไปยืนตีโง่ๆเฉยๆเว้ย อ่ะ เดี๋ยวขอทำการ save รูปทำภาพปกก่อน <laughs> ก็จำไว้เลยนะครับ ทุกคนไม่ต้องขยันเล่นขนาดนั้น ถ้าแบบไม่ว่างก็แค่ AFK แบบพี่แล้วลุ้นดวงไปว่า ถ้าคุณได้เจ้าซีรุ rate ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มานะครับ คุณก็ชีวิตเปลี่ยน <laughs> ไอ้อย่างอื่นมันไม่ได้มีประโยชน์มากอย่างสัตว์ขี่เนี่ย tiger ตอนแรกเป็นแมมมอสนะ ตอนนี้เปลี่ยนเป็น tiger แล้วก็จะเป็นพวกเอ่อ rune เป็น powder ในการอัปเกรดเนาะ แล้วก็เป็น skin ซึ่งส่วนมากมันไม่ได้สำคัญในการเล่นเท่าไหร่เว้ย แต่ว่าซีรูเนี่ยโกงมาก อ่ะ ไปแล้วครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ บ๊ายบายจ้า